เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะ อยู่ในเกมอะไรเนี่ยCOOP Room นะครับ เป็นเกมแบบว่าแนวBackroom นะครับ ที่เราจะต้องไป่ผ่านเลเวลกัน
ใช ครับผม
วันนี้เรามาอะไรกันเนี่ย คุณกอริลลาสครับ
ครับ
คุณเต้นะคุณเชียร์ครับ
ดีครับ
ครับ
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกด
สามนานเสียว
ready แล้วไปกันเลยดีกว่าครับ
<laughs> Not lady
กด ready ครับไอ้เหี้ย
<laughs> โอเค
น่าใช่
อุ้ย
objective ของเกมนี้มีอะไรบ้างเนี่ยหาทางออกกับหา เทป VHS ให้ครบ10อัน แล้วก็มี record เสียง
หาเทปครบ 10อัน What the fuck
record เสียง Entity 2ตัว แล้วก็ take photo 2ตัว ดูเหมือนว่าเกมนี้จะมีผีประมาณ2ตัวนะครับ
เข้าใจละ ไปเลยไหมอันไหนเอเชียอันไหนเอฟูเนี่ย
กูคนถือบัตร
กูคนถือบัตร
มึงลองกระโดดดิ <laughs>
<laughs> แม่งอะ
กูรู้แล้วใคร
ผมถ่ายคลิปให้
ถ่ายคลิปเหี้ยมันเอาไว้ถ่ายรูป
ไม่ผมมีกล้องถ่ายคลิปไง อะไรอะ อะไรอะ
อะไร
นี่อะไรอะ
เฮ้ยเฮีย โอ้โอ้โอ้ยเฮียเฮียเอากูแยกจากเพื่อน เฮ้ยเราโดนแยกจากพวกมัน อันนี้อะไรวะเนี่ย
ว่าไงเต้
กูอยู่อีกฝั่งกำแพง
ว่าไงเต้
มันอยู่ไหนอะเฮ้ยแม่มึงอะไป
เตะกู
เอามึงตายกันแล้วเหรอ
โดนคนแรกเลย
เก่าดีรออะไรอะ
ได้แล้วครับว้ายมา ไปกลับไปกลับไปกลับไป
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเป็นโดรนมึงจะกลัวไหมวะ
กูบอกพวกมึงไอ้ควายมันกำลังเดินจ้องไปหาพวกมึง ข้างหน้ามึง เดินเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เอ้ากูตาย ไอ้เหี้ยกูตายแม่ง เอากูกลายเป็นโดรนที่เกิดใหม่แล้ว
แต่ไม่เรียกเจียไม่มีตัวอะไร
มันมีผีสองตัวใช่ไหม
ใช่เราต้อง take photo อันหนึ่ง กูโดนตัวที่สองไอตัวนี้มัน entity
เฮ้ยเสียงอะไรวะตัวอะไรวิ่ง
เสียงอะไรวะเสียงได้ตึ้ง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 วะ
ตัวอะไรวิ่งเฮ้ยมาแล้วไอ้เชี่ยหนีหนีไอ้เชี่ยวิ่ง
หนีดิเจียหนีดิ
มาเลยสัตว์ มันวิ่งตามมึงแต่ช้าวิ่งช้าอยู่
แม่งวิ่ง
อย่าวิ่งไปทางเดิมไอ้วิน เอ้าทำไมมัน warp ไปนู่นน่ะ
มัน warp ได้มัน warp ได้
warp ก็เหี้ยมีสองตัวไอ้สัตว์ มีสองตัว <laughs> เสียงตายโคตรดีอะไอ้เหี้ย
ใช่เดี๋ยว
เฮ้ยใครถ่ายติดนี่ไอ้ฟุกมึงถ่ายติดผีแล้วอันนี้
<laughs> อันเนี้ยแหละกู
<laughs>
<laughs> ฉากสุดท้ายอ่ะ <laughs> มึงดูไอ้เหี้ยนั่นอ่ะดูดิไอ้เหี้ยนี่ใคร วายนั่นไงวายวาย
กูบอกว่ามีฮะ
ทีม
เข้าเลย
เอาเข้าไปได้ไง
จำทางไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไม่กูไม่นะกูวิ่งไม่ได้
ลาก่อน
ได้เทปอันนึง
ลาก่อน
ได้เทปอันนึงแล้วกูตาย ถ่ายรูปกูทิ้ง ขอรอ
โดนตรวจสอบโดนตรวจสอบ
เฮ้ยเจอน้ำแล้วนี่
เนี่ย
มาตามมา
โอ้ยตัวกูเดินไม่ออก ทำไมมีเสียงอยู่ข้างหน้าด้วยอะ
โอ้ยอย่ามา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 
เฮียมันดักน้ำเว้ยทับกลับไปทางเดิม
อย่า
ไอ้เฮียบอกกลับไปทางเดิมเอ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
ไปกินน้ำดิเนี่ย
เหมือนมึงเอ๋อไอ้พวกไอ้เหี้ย
ไอ้ มึนนำเหี้ยอะไรเลยอ่ะมีน้ำก็ไปกินดิ
ไหน
เหี้ย
นี่ไงเนี่ยเหี้ยมันกลับมาเลยเวน
กูเดินไม่ออก
<laughs> เรียบร้อย
พี่ชายอ้าว
กูจะรั่ว
พี่พอมึงอะไอ้สัตว์เหี้ยเอาไป สัตว์เลย
ไปกันต่อ
เอาจริงวะเนี่ยเอาจริงวะอ่ะ
อาจริงอาจริงอาจริงอ่ะ
จริงก็เอาจริงก็ โฟกัสโฟกัสเลยเฮ้ยเหี้ย
ว้ายว้ายมาโซเปโซ มาโซเปโซ ตาตาตามาโซเปโซ ตีนี่ตีตีตาตี มันเอากูไม่ลงไงเฮีย
มาโซบีโซเพราะว่าทุกอย่างได้อัดไว้หมดแล้ว
มาโซเปโซ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เล่นยังไงอ๋อนี่ไง ไอในห้องนั้นอ่ะ8011เรียงตามเลย มันรีเลยไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามเหลี่ยมหันออกจากกันคือ0แล้วก็ คล้ายๆเสาสะพานอ่ะ7หันออกจากกันอ่ะคือ0แล้วที่เหลือคือ7
อุ้ยได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเว้ย เฮ้ยเสียงข้างนอกเมื่ออยู่ตรงนี้เลยฟุกมึงดูมือมันดิ
เฮ้ย
บอก โอ้ยกลับดีฝ่า
เฮ้ยเต้เต้เต้เปิดไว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 ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลบกูลบกู
เฮ้ยเอาว่ะ กูก็ออกไปถ่ายข้างนอกเลย
อุ้ยพ่อมึงไงเหี้ยดู เอาหายเลยโอ้โอ้ยเหี้ยเอาจะจีบกูโอ้ยเด็กเหี้ย
ขอโทษ กั้นใจไม่ไหวจริง
ไอเด็กเหี้ย
เป็นเสียงในหัวจัดไอ้เหี้ย
จุ๋ยนี่มันไม่ทำเราหรอวะ
อยากรู้เหรอมึงก็ออกไปดูดิ
<laughs>
<laughs> มึงก็ออกไปดูดิ
ช่วยด้วย
ไม่อยากรู้ก็ออกไปดูดิไอ้เหี้ย
จะไปไงกันต่อดี
มึงจะถ่ายเหี้ยแบบไอ้สัตว์ มึงดูรูปดิไอ้เหี้ยถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครเป็นไรวะ
กูวิ่งมั่ว
โอ้โอ้
ว้า
my god
โอ้
เฮ้ยคนดูกูอยู่คนเดียวอีกแล้ว เอ้ยเดินสะดุดเจอเทปอีกแล้วเว้ยเฮ้ยบันไดว่ะไอเชียสไลเดอร์เพื่อความหายให้ขายห้องใจกูไปแล้ว
ทางออกเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยมันวิ่งลงได้เหี้ย คุยอุตส่าห์กั้นใจแม่เย็ด ข้างล่างมีประตู
นี่อะไรนี่ เปิดได้ปะ
ไม่ได้กูขี้เกียจเล่นใหม่แล้วแม่เย็ด
นี่ตรงคอมเนี่ยมีฐานอยู่วางอยู่
โอ้แสงสว่าง
สีฟ้าสีฟ้าไปหากดซะ
เฮ้ย เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
มันดักอยู่หัวมุมไอ้เหี้ยเดินมาป้าเลยสัตว์อะไรวะเนี่ย
<laughs>
นั่นซ้ายมือมีฟุกซ้ายมือมีผี ตัวขดขด
Entity
152 L
49คือ H
ใกล้เฮียละ
36 S
ไม่ถูก
ตัวไหนผิดวะ
132 L เอ้ย 132 T
49 H
ไม่ได้
มึงใส่ถูกไหมเนี่ย
49ก่อน49 H
S
เออ
H อะตัว H อะ49 H
เอา H หรอกเหรอ
โอ้โห
เออ
ก็มึงบอก S
ก็ H โอเค
ก็ S เลยอะไรเฮีย
นี่แม่งไม่เก่งเอ้ยไม่เรียนภาษาอังกฤษไงเนี่ย
มึงพูดอย่างกับทุกคลิปที่กูอัดมาแม่งกูเก่งอังกฤษมากอ่ะ โอ้เดินสายเดินสาย ใครตายเนี่ย
แล้วก็ขวดน้ำขวดน้ำอยู่ดิ
อย่าไปสนใจเลยไอ้นั่นอ่ะ
มึงนั่นแหละ
<laughs>
นี่น้ำดิน้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลยนี่น้ำโอ้โหน้ำโคตรเยอะ
น้ำเยอะมากเลยค่ะ
อย่า
วาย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 
ยังไอ้เหี้ย
กองหมดกองหมด
ไอ้ควายถ่ายเล่นดิเหี้ย นี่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 
เฮ้ย
โว้ย เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ออกได้เลยออกได้เลย
ไหน
ไอ้ทางสไลเดอร์อะไอ้เชียเดี๋ยวทางนั้นเหรอ
ไม่รู้สไลเดอร์หรือปีนขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ต้องออกจากตรงนี้ก่อนอะออกได้เลยนี่
เฮ้ยข้างล่างนี้เปิดแล้วว่ะน่าจะโดดมาได้
นี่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 
หลุมนี้ปลอดภัยหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
ไป
Going for the line ว้าว
เอา
ด่านใหม่
ฮะ ดันไปพ่อมึงอะมึงตายไอ้ควาย
เอากูไม่กูเข้าไอเนี่ยอะไรอ่ะ กูไม่ได้เปิดโปรแกรมอัดกูไม่ได้เปิดโปรแกรมอัดเอามาเป็น
End of Demo เอ้
นี่ไงจบแล้ว
Demo
ย
ไม่คือกูเข้ามาเป็นไอเนี่ยอะไรหน้าเนื้อเรื่องอ่ะมาเป็นเนื้อเรื่องเมื่อกี้
เอาเหรอแล้วมันเป็นไง
โอ้โห
ไม่รู้มันเป็นเนื้อเรื่องให้กูดูเมื่อกี้แต่กูอัดไม่ทันแล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ demo นะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถเอา
สิ
ภาพในเรื่องสุดท้ายมาให้ดูได้เพราะอัดไม่ทันนะ
มึงลองบรรยายมาดิเดี๋ยวกูวาดรูปให้
มึง
มันจะเป็น
ไอ้เต้มึงมาดู รูปที่ไอ้ฟุกถ่ายดิ
ปัญญาอ่อนใครหาแม่ ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ก็ตอนฉากตอนสุดท้ายนะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะแบบว่ากูตกลงมาเว้ยกูตกลงมาแบบนอนนอนแบบนอนกับพื้นราบไปเลยอะ
สวยงาม
แล้วมันจะเป็นประตูอยู่มันจะเป็นประตูอยู่ข้างหน้ากูเว้ยแล้วมันจะแบบว่ามีเสาสองเสาแล้วกูก็เดินไปที่ประตูแล้วกูก็เปิด
ก็
แล้วก็จบ
เกมได้ให้กี่แจ๊บดีครับคุณ บนเดโมนิก
Co-op Room นะครับ ผมขอให้ที่ 1.5 เจ็บเต็ม5เอาเปลี่ยนแล้วเป็น2ไม่แย่เท่าไหร่ ดีเท่าที่จะดีได้แล้วสำหรับ demo
เออ
เกมดีนะ Optimize มาดีมากเลยนะครับอันนี้
เออไม่มี bug ไม่มี lag ไม่มีอะไรเลยนะ
แต่คอนเทนต์แค่อาจจะน้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง นะแล้ว
เพราะ
ของ ฟุกอะ
ของผมก็ ผมชอบนะ วิ่งมันๆดี โดยเฉพาะเพื่อนกลายเป็นโดรน
<laughs> ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยอยู่กูเป็นโดน
แล้วก็การเตะเพื่อนออกไปก็เลยเอาไป2.5แจ๊บ ค่อนข้างอร่อยแต่อยู่ในระดับปานกลาง
บวก5คะแนนในการติ
<laughs>
เอามันเชียร์เป็นไง
เอามึงเท่าไหร่ครับ
ไว้สักสองนะ
อ๋อ2 แล้ว
ในฐานะที่ มันมีการถ่ายรูปโอ้ยเหี้ยไอ้สัส
<laughs>
มึงหยุดดิ
จบไปกันแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye
<laughs>
<laughs> Signature Signature ไอ้เหี้ย